คลิปที่แล้วผมคุยค้างไว้ว่าชีวิตคนเราเนี่ยมันต้องเจอปัญหาและความทุกข์มากมายบนโลกใบนี้ ก็นั่นสิครับ ผมถึงบอกว่าการฟังธรรมะนี่แหละครับ มันเป็นการดี เราฟังไปวันละเล็กวันละน้อย ฟังสะสมไปเรื่อยๆ อยู่กับมันทุกๆวัน ผมว่าดีนะ เอาอย่างนี้ดีกว่าครับ เพื่อนๆลองเปรียบเทียบดูนะครับ ระหว่าง เพื่อนๆฟังธรรมะทุกวัน กับเพื่อนๆ <coughs> ไปเสพข่าว ดูละคร ข่าวทุกวันนี้ก็มีแต่ข่าวลบๆนะครับ ฆ่ากันมั่ง พ่อฆ่าลูก ลูกฆ่าพ่อ การเมืองที่วุ่นวาย หรือเพื่อนๆไปดูละครก็ ไม่มีอะไรมากมายแล้วครับ นอกจากอิจฉากันตบกันมันดี เออ มันก็แปลกดีเหมือนกันนะครับ ก็แล้วแต่เพื่อนๆแล้วกัน ผมไม่ใช่บอกว่าไม่ให้เพื่อนๆไปดูละครหรือไม่ฟังข่าวสารเลยนะครับ แต่บางทีเราก็ต้อง อ่าพิจารณาดูบ้างนะครับว่า เราดูเราฟังมากเกินไปหรือเปล่า จิตเราเป็นอย่างไรบ้าง กลับมาย้อนดูจิตใจของตัวเราว่าเป็นอย่างไร เพื่อนๆเคยได้ยินคำนี้ไหมครับว่า ถ้าเกิดเราอยู่กับอะไร เราก็จะได้อันนั้น ถ้าเกิดเราอยู่กับข่าวลบ คิดลบ ข่าวลบ ดูละครตบตีตลอด เพื่อนๆคิดว่า เราจะได้อะไรล่ะครับ ก็ลองไปคิดดูแล้วกันนะครับ ก็แล้วแต่ ท่านท่านทั้งหลาย เพื่อนๆทั้งหลายแล้วกันนะครับ แต่สำหรับผมแล้ว ผมหยุดไปได้เยอะนะครับ ละครข่าว เพราะผมรู้สึกว่า มันทำให้จิตของผมนี่ มันดำมืด มันก็ง่ายนิดเดียว เราก็ไม่ต้องไปดูมัน แค่นั้นแหละครับ การฟังธรรมะของผมนี่ ไม่ใช่ฟังแล้วไปนุ่งขาวห่มขาวหรือถือศีลห้าศีลสิบศีลอดอะไรนะครับ อันนั้นก็ดีครับ ใครทำได้ก็ดีครับ แต่สำหรับผมแล้วผมคงไม่ไปถึงขนาดนั้น ผมฟังธรรมะเพื่อมาเป็นแนวทางใช้ชีวิตประจำวันของผมครับ แต่อย่างแรกเลยก็คือ อย่าทำให้ตัวเองเดือดร้อน แล้วอย่าไปทำให้คนอื่นเดือดร้อน กลับมารู้สึกตัว รู้ความคิด กลับมาอยู่ลมหายใจ กลับมารู้สึกตัวให้ได้มากๆในวันแต่ละวัน สำหรับผมนะครับ การฟังธรรมะของผม ธรรมะเดี๋ยวนี้ก็มีมากมาย หลายแบบ ใน YouTube ก็มากมาย เพื่อนๆไปหาฟังเถอะครับ มันต้องมีอาจารย์สักอาจารย์หนึ่งแหละครับ ที่มาตรงจริตเรา ที่มาถูกกับเรา มันต้องมีคำสักคำแหละครับ ที่มาสะกิดใจเรา ทำให้เรา อ๋อ ฟังเถอะครับ คำสะกิดใจเวลาเราฟัง อย่าลืมจดเอาไว้นะครับ สำหรับผมแล้วมันเป็นแนวทางที่ดี ถึงแม้มันจะสั้นๆนิดเดียว แต่มัน ให้ แต่มันให้ใจความที่ลึกซึ้ง สำหรับผมเอง จดไว้ครับ อย่างเช่นคำสะกิดใจของหลวงพ่อชานะครับ ที่ผมจดไว้ ถ้าความสุขของเรา ขึ้นอยู่กับคนอื่น เราจะไม่มีวัน มีความสุขที่แท้จริง อันนี้มันถูกเป่งเลยครับ ความสุขนี่มันไม่ใช่คนอื่นทำแทนกันได้นะครับ เราเท่านั้นแหละครับ ที่ทำได้ บางคนอาจจะเถียงหรือว่าเออบางคนอาจจะค้านว่าเอ้ย ความสุขมันต้องอยู่ที่สิ่งภายนอกด้วยดิ อยู่กับคนอื่นด้วยสิ แต่สุดท้ายแล้ว มันก็อยู่ที่ตัวเราแหละครับ ว่าเราคิดอย่างไร ผมถึงบอกว่าความสุข ไม่มีใครทำแทนกันได้ครับ เครื่องล้ม ทำไมผมถึงบอกว่า ให้ฟังธรรมะเยอะๆอยู่กับธรรมะเยอะๆถ้าเกิดเราอยู่กับสิ่งดีๆอยู่กับธรรมะผมว่าสำหรับความคิดผมนะ ผมคิดว่า มันดีมันดีมากเลยครับดูชีวิตผม ตั้งแต่ผมอยู่กับธรรมะมาสาม สามปีกับสี่ปีนี่ผมว่าผมได้ประโยชน์ มากมายมหาศาลเลยครับ ผมถึง ผมถึงอยากแนะนำให้เพื่อนๆอยู่กับธรรมะเถอะครับ อยู่กับมันไปเถอะครับ มันดีแน่นอนผมรับประกัน มันทำให้เรารู้จักตัวเองรู้จักชีวิต มากขึ้นครับ อนาคตข้างหน้าผมจะทำคลิปรีวิวอาจารย์หลวงพ่อต่างๆนะครับ ที่ผมฟังแล้ว ผมรู้สึกว่ามีประโยชน์ บางทีมันอาจจะมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆบ้างก็ได้นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่จริตของใคร จะไปโดนของใครแค่นั้นเองครับ ผมก็เป็นเพียงแนวทาง บอกต่อๆกันไป ผมคิดว่า ฟังเยอะๆ อยู่กับมัน อยู่กับธรรมะ มันก็เหมือนกับเราอยู่กับตัวเราเองนะครับ ผมฟังอาจารย์มาหลายอาจารย์ อาจารย์ที่ผมฟังส่วนมากจะให้อยู่กับ ตัวเอง อยู่กับภายในอะครับ อยู่กับภายในของตัวเราเอง อย่าไป อะไรมันมากมายนักสำหรับภายนอก ภายในของเรานะครับ สำคัญที่สุด ความคิด จิตใจ หลงให้รู้ว่าหลง ถ้าเกิดเราหลงไปฟุ้งซ่านไป ก็ให้กลับมารู้สึกตัว รู้ลมหายใจบ้าง การปฏิบัติธรรมมันก็ ก็คือการอยู่กับจิตอยู่กับใจ ของเรานี่แหละครับ ผมว่าเรา เลือกอยู่กับสิ่งดีๆ ดีกว่า ดีกว่าไปอยู่กับ สิ่งที่มันได้ประโยชน์น้อย ผมไม่ได้บอกว่ามันไม่มีประโยชน์เลย ไม่ว่าละครหรือข่าว มันก็อยู่ที่เราว่าเราจะจับประโยชน์แบบไหน แต่ก็ นั่นแหละครับ ส่วนมากสำหรับตัวผมเองแล้วก็ มันจะเข้าไปดำมืดเสมอแล้วครับ เวลาดูเสพข่าวเสพ ละครทีวีเยอะๆ ผมไม่ใช่ไม่ดูนะครับ ผมก็ยังดูอยู่นะครับ แต่ดูแล้วก็ต้องตัดทิ้งบ้าง คือดูปุ๊บ อาการคิดลบอะไรเข้ามาผมก็อย่าไปดูมันเลย ฟังธรรมะดีกว่า สบายใจ ก็นี่แหละครับ ผมก็ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยว่า เราอยู่กับอะไรเราก็จะได้สิ่งนั้นแหละครับ ผม ไม่อยากบอกว่าเอาตัวผม รับประกันแต่ว่า สิ่งที่ผมได้รับจากการฟังธรรมะนี่ มันทำให้ชีวิตผมเปลี่ยนไปได้เยอะมากเลยครับ ชีวิตประจำวัน รู้เนื้อรู้ตัว เยอะขึ้น แต่ไม่ใช่ไป สุดยอดปรมาจารย์ ทางด้านธรรมะอะไร อันนี้ผมไม่ใช่แน่นอน ผมคงไปไม่ถึงแล้วครับ ชาตินี้ ขออยู่แบบคนธรรมดาไปก่อนครับ ในชาตินี้ โกรธก็รู้สึกว่าโกรธ เกลียดก็รู้สึกว่าเกลียดยอมรับมันซะ สำหรับผมในชาตินี้นะครับ จะให้ไปเป็นพระอรหันต์อะไรนี่คงไม่ไหว สำหรับตัวผมเอง ผม ในชาตินี้ขอเป็นคนธรรมดาก็พอแล้ว ถ้าตายไปแล้วไม่ได้เกิดนี่คงจะดีมากเลย แต่ก็ไม่รู้ครับ ผมก็ไม่เคยตาย มีคนมากมายมาพูดถึงเรื่องความตายก็ดีเหมือนกันครับ เป็นข้อคิดเป็นแนวทาง เรื่องความตายเพราะผมยังไม่เคยตาย แล้วผมก็คง ตายไปแล้วผมก็คงกลับมาบอกเพื่อนๆไม่ได้อยู่ดีแล้วครับ ตายยังไงจะให้จิตสบายงี้ดีกว่าครับ <laughs> ก็ฟังธรรมะสิครับ ฟังแล้วพิจารณาไป สำหรับผม ก็ ขอฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วครับ คลิปหน้า ก็มานั่งคุยกันอีกครับ พูดคุยกัน ใครมีความเห็นตอนนี้คงไม่มีแล้วครับ เพราะว่าผมมีคนติดตาม ไม่เยอะ ก็ใครถูกใจก็ มาคุยกันได้ คุยกันอย่างสร้างสรรค์ครับ เพื่อน เพื่อนเพื่อนครับ ตติชมอะไรกันก็อย่างสร้างสรรค์ มันคงดีไม่น้อย เรามาสร้าง อ่า อาณาเขต หรือเขาเรียกอะไรสร้าง กัลยาณมิตร ที่ดีต่อกัน ผมว่า พูดคุยกัน เป็นแนวทาง แนะนำกัน แนะนำในสิ่งดีๆ ผมก็ว่ามัน คงจะดีไม่น้อย ก็ ผมไม่มีอะไรมากมาย คิดดี พูดดีทำดี
ถ้าข้าพเจ้า ได้พูดอะไรผิดพลั้งไป
สวัสดีครับ
ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมมา ณ ที่นี้ อโหสิ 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 สวัสดีครับ